สวัสดีค่ะ วันนี้นุกก็มาอยู่ที่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะคะ วันนี้นุกก็จะมาส่งมอบบ้านให้ลูกค้าอีกหนึ่งหลังค่ะ แบบบ้านที่ลูกค้าเห็นด้านหลังนี้นะคะ ก็เป็นแบบบ้านชั้นครึ่งค่ะ มีทั้งหมด 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องรับแขกนะคะ แล้วก็ลูกค้าได้มีการต่อเติมระเบียงด้านหน้าและด้านหลังเพิ่มเติมด้วยค่ะ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดของบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ที่ 197 ตารางเมตรค่ะ เดี๋ยวนุกจะพาไปชมตัวบ้านกันเลยนะคะ สำหรับหน้ากว้างของบ้านหลังนี้นะคะ ความกว้างก็อยู่ที่ 11 เมตรค่ะลูกค้า ลึกลงไปอยู่ที่ 13 เมตร 80 ค่ะ สำหรับแบบบ้านหลังนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่ามีพื้นที่ใช้สอยครบครันมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวนุกพาชมตั้งแต่ตัวบ้านด้านบนกันเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับตัวหลังคาของบ้านหลังนี้ค่ะ เราใช้เป็นหลังคาตราเพชรนะคะ เป็นสีเทาพยับหมอกค่ะ เป็นสีเทายอดฮิตเลยทีเดียวนะคะ ไล่ลงมาตัวบ้านค่ะ อันนี้เราทาด้วยสีขาวควันบุหรี่นะคะ ด้านบนค่ะ แล้วก็ตัดด้วยขอบบัวสีขาวค่ะ ด้านล่างค่ะ เราใช้เป็นสีเทาเข้มนะคะ ลูกค้า ตัดกันแล้วดูสวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะ สำหรับตัวรอบบ้านนะคะ จริงๆแบบของเราจะเป็นเทพื้นรอบบ้านให้ลูกค้า 1 เมตรนะคะ ก็เป็นพื้นคอนกรีตค่ะ แต่ว่าหลังนี้ทางเจ้าของบ้านค่ะ ก็อยากได้เป็นพื้นคอนกรีตพิมพ์ลายนะคะ สีดำค่ะ ตัดกับตัวบ้านก็ทำให้บ้านดูโดดเด่นสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับตัวบ้านหลังนี้นะคะ ฝั่งที่เป็นชั้นเดียวนะคะ ลูกค้าเราจะยกพื้นสูงที่1.50 เมตรนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่เป็น2ชั้นค่ะ จะยกพื้นสูงที่ 50 เซนนะคะ พอการยกพื้นสูงนะคะ ก็จะทำให้เพิ่มบันไดนะคะ บันไดของหลังนี้จะมีทั้งหมด 7 ขั้นด้วยกันค่ะ ด้านข้างของทางขึ้นบันไดค่ะ อันนี้เราจะเป็นผนังให้นะคะ ลูกค้าเป็นผนังพักค่ะ สามารถนั่งใส่รองเท้าหรือว่าวางกระถางต้นไม้ได้นะคะ พอขึ้นมาอันนี้ค่ะ เราก็มีเป็นเสาโชว์ให้นะคะ แล้วก็เป็นราวสแตนเลสนะคะ ส่วนตัวบันไดค่ะ อย่างที่นุกแจ้งว่าเราก็จะปูกระเบื้องกันลื่นให้นะคะ 40 คูณ 40 ค่ะลูกค้า แล้วก็ใส่เป็นจมูกบันไดให้ด้วยค่ะ พอขึ้นมาตรงนี้นะคะ ลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นระเบียงด้านหน้าบ้านนะคะ อย่างที่นุกแจ้งว่าหน้ากว้างของบ้านหลังนี้ค่ะ อยู่ที่ 11 เมตรค่ะ เราก็แบ่ง2ฝั่งนะคะ ฝั่งนี้จะอยู่ที่ 7 เมตรค่ะ ลูกค้า ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะอยู่ที่ 4 เมตรค่ะตรงระเบียงตรงนี้นะคะ ขนาดก็อยู่ที่ 7 เมตรค่ะ ลูกค้า จากฝั่งนู้นมาถึงตรงนี้นะคะ ความกว้างอยู่ที่2เมตร80ค่ะ ก็กว้างมากๆเลยนะคะ อย่างที่นุกแจ้งว่าลูกค้าได้มีการต่อเติมนะคะ ที่นั่งเพิ่มเติมด้านหน้าค่ะ ก็คือเอาไว้นั่งเล่นยามเย็นได้นะคะ ลูกค้า หรือว่าจะเป็นการรวมญาติได้เลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ เราก็จะมีการก่อเป็นม้านั่งให้นะคะ อันนี้ค่ะ ปูด้วยกระเบื้องนะคะ แล้วก็ใส่คิ้วค่ะส่วนตัวพนักพิงค่ะ อันนี้เราใส่เป็นราวสแตนเลสให้นะคะ ถ้าลูกค้าชอบลายไหนก็สามารถบอกได้ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นเสาโชว์ตกแต่งค่ะ ลูกค้า แล้วก็อันนี้จะเป็นบัวตกแต่งนะคะ ส่วนไฟหัวเสาค่ะ อันนี้นุกเลือกให้ลูกค้าเป็นโซลาร์เซลล์นะคะ ก็สวยงามมากๆเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดอยากได้แบบนี้ก็บอกนุกได้เลยนะคะ เข้ามาห้องแรกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องแรกของตัวบ้านนะคะ ก็คือห้องรับแขกนะคะ ห้องรับแขกห้องนี้ค่ะ ก็มีขนาดความกว้างอยู่ที่ 7 เมตรนะคะ เป็น7 คูณ 4นะคะ ลูกค้าห้องนี้ค่ะ ก็กว้างมากๆเลยนะคะ ขนาดกำลังพอดีค่ะ แล้วก็ตัวห้องรับแขกนี่นะคะ กระเบื้องนะคะ ลูกค้าก็เลือกเองได้นะคะ อย่างที่นุกแจ้งเลือกได้หมดเลยทุกห้องนะคะ แล้วก็ส่วนตัวฝ้าหลุมฝ้าสเต็ปค่ะ อันนี้ทางบริษัทก็จะมีแบบให้เลือกนะคะ ลูกค้าชอบแบบไหนก็สามารถบอกได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวห้องรับแขกของเราเราจะติดบัวกันเปื้อนให้ด้วยนะคะ ลูกค้ารวมทั้งเราจะเดินระบบไฟให้ค่ะ อันนี้จะเป็นไฟดาวไลท์นะคะ ที่อยู่บนฝ้าค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดเสียบทีวีนะคะ ก็สามารถตั้งทีวีตรงนี้นะคะ แล้วก็วางโซฟาฝั่งนั้นค่ะ ก็นั่งดูได้สะดวกกำลังพอดีเลยค่ะ สำหรับหลังนี้ค่ะ ลูกค้าก็ให้ทางนุกนะคะ ติดผ้าม่านให้ด้วยนะคะ ต้องบอกว่าลูกค้าท่านใดค่ะ อยากได้บริการผ้าม่านนะคะ เป็นบริการเสริมค่ะ นุกก็จัดให้ได้เลยนะคะ แจ้งได้เลยค่ะ ต่อไปนุกจะพาไปชมห้องนอนห้องที่ 1 ของตัวบ้านกันเลยนะคะ อย่างที่นุกแจ้งนะคะว่าบ้านหลังนี้ค่ะ มีทั้งหมด 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ ก็คือด้านล่างค่ะ ฝั่งชั้นล่างนะคะ จะมี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ แล้วก็ฝั่งด้านบนนะคะ จะมี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำเช่นกันค่ะสำหรับห้องนอนแรกนะคะ ห้องนอนห้องนี้ค่ะ ก็มีขนาด4คูณ4เมตรค่ะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้ห้อง4คูณ4ทุกห้องก็ดูแบบหลังนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ค่ะ สิ่งที่เราให้ค่ะก็คืออยู่ในงบทุกอย่างเลยนะคะ ของบ้านหลังนี้ก็คือให้ทางบริษัทติดมุ้งลวดให้ด้วยนะคะ ครบเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของห้องนอนนะคะ เราก็จะมีเป็นไฟดาวไลท์ให้ 4 จุดนะคะ รับรองว่าสว่างแน่นอนค่ะ แล้วก็จะมีไฟเสียบหัวเตียงนะคะ ลูกค้า ถ้าเจ้าของบ้านอยากได้เตียงหันไปฝั่งไหนก็สามารถบอกนุกได้เลยนะคะ แล้วก็ห้องนอนค่ะ เราก็จะมีจุดติดแอร์ให้ด้วยนะคะ จุดติดแอร์เรามีให้ทุกห้องค่ะ เราจะเดินสายไว้ให้ค่ะ สำหรับตัวประตูห้องนอนนะคะ เราจะใช้ขนาด 80 คูณ 2 เมตรค่ะลูกค้า ทางนุกค่ะก็จะมีแคตตาล็อกมีแบบให้ลูกค้าเลือกนะคะ ว่าอยากได้แบบไหนก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะเราจะใช้เป็นแบบพื้นฐานของเรานะคะ จะเป็นประตู UPVC ค่ะ กันน้ำกันปลวกนะคะ แล้วก็ทนชื้นนะคะ ตัวนี้ค่ะ รวมทั้งเราจะมีให้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวบานพับนะคะ ลูกบิดค่ะ ตัวนี้ค่ะคันโยกค่ะ แล้วก็จะมีกันชนให้ด้วยนะคะ ลูกค้า อันนี้ค่ะก็อยู่ในงบที่บริษัทให้เลยค่ะ ต่อไปนะคะนุกจะพาไปชมห้องน้ำห้องที่1ของบ้านนะคะ ห้องน้ำห้องนี้ค่ะ ก็เป็นห้องน้ำรวมนะคะ ที่สามารถใช้ได้ทุกคนภายในบ้านค่ะ รวมทั้งแขกที่มาบ้านค่ะ ก็สามารถใช้ได้ด้วยนะคะ ขนาดของห้องน้ำห้องนี้ค่ะ ก็อยู่ที่1เมตร50คูณ3เมตรนะคะ ลูกค้าก็เป็นขนาดมาตรฐานค่ะ ก็กำลังใหญ่พอดีเลยทีเดียวนะคะ ส่วนสุขภัณฑ์หรือว่าทุกอย่างในห้องน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานกระเบื้องค่ะ ตัวนี้ค่ะ เราก็มีงบให้หมดทุกอย่างเลยนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ต่อไปนุกก็จะพาไปชมห้องเก็บของใต้บันไดนะคะ ลูกค้าต้องบอกว่าแบบบ้านชั้นครึ่งของเรานะคะ ก็จะมีเป็นห้องเก็บของใต้บันไดให้ด้วยค่ะ อย่างห้องนี้ค่ะ เราก็จะใช้เป็นประตูอลูมิเนียมนะคะ ก็สามารถเก็บของที่ลูกค้าไม่ใช้นะคะ ที่วางดูแล้วเกะกะค่ะ ก็สามารถเก็บไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวนุกจะพาไปชมห้องครัวกันนะคะ ก่อนที่จะไปห้องครัวค่ะลูกค้า อันนี้ค่ะ เราจะมีเป็นซุ้มโค้งให้นะคะ ก็คือเดินมาจากห้องรับแขกค่ะ ก็สามารถเดินลงครัวไปได้เลยนะคะ อันนี้ลูกค้าก็สามารถติดเป็นม่านกันแอร์ออกได้ด้วยนะคะ ลูกค้าก็สวยงามอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็บันไดทางลงครัวค่ะ เรามีทั้งหมด 5 ขั้นด้วยกันนะคะ เนื่องด้วยว่าบ้านหลังนี้ยกสูงที่1.50 เมตรค่ะ บันไดตัวนี้ก็เลยมี 5 ขั้นนะคะ แล้วก็ความกว้างค่ะอยู่ที่1.50 เมตรนะคะ ลูกค้า เข้ามาตรงครัวกันเลยนะคะ ต้องบอกว่านุกชอบมากๆ เพราะว่าครัวบ้านหลังนี้กว้างมากเลยค่ะ ขนาดก็อยู่ที่5เมตร80คูณ4นะคะ ก็คือตัวห้องครัวนะคะที่บริษัทให้ค่ะ ต้องบอกว่าเราจะมีการก่อเคาน์เตอร์ครัวให้ลูกค้านะคะ แบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ ลูกค้าก็สามารถดีไซน์เองได้นะคะ ว่าอยากได้แบบไหนนะคะ ถ้าอยากได้แบบตัว L ก็ประมาณนี้เลยนะคะ เราก็ก่อให้ 4 เมตรนะคะ ลูกค้า แล้วก็มีทั้งบานซิงค์อ่างล้างจานให้ด้วยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากเพิ่มเป็นเตาแก๊สเครื่องดูดควันนะคะ ก็สามารถแจ้งนุกได้เลยนะคะ อย่างหลังนี้ค่ะ ทางพี่สุนัดดาเจ้าของบ้านค่ะ ก็ได้เพิ่มครบเลยค่ะ ก็สวยงามมากๆเลยทีเดียวนะคะ สำหรับครัวค่ะ เราก็ออกแบบให้มีหน้าต่างสองฝั่งนะคะ ฝั่งนั้นก็คือสามารถเปิดรับลมได้ค่ะ ลูกค้าตอนเย็นลมก็เย็นสบายเลยนะคะ ส่วนฝั่งนี้ค่ะ เวลาที่ลูกค้าล้างจานนะคะ ก็เปิดหน้าต่างบานนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนตัวผ้าม่านค่ะที่ติดให้นะคะ อันนี้จะเป็นมู่ลี่นะคะ ลูกค้าในส่วนของห้องครัวค่ะ ลูกค้าก็สามารถตั้งโต๊ะรับประทานอาหารได้เลยนะคะ แล้วก็จุดไฟค่ะ เราก็เดินไว้ให้นะคะ สามารถติดตั้งตู้เย็นค่ะ ส่วนพื้นกระเบื้องค่ะ อย่างที่นุกแจ้งก็คือลูกค้าสามารถเลือกแบบได้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวนุกจะพาไปชมงานต่อเติมด้านหลังบ้านกันนะคะ อย่างที่นุกแจ้งค่ะว่าบ้านหลังนี้ค่ะ ทางเจ้าของบ้านก็ได้ต่อเติมด้านหลังเพิ่มมานะคะ เป็นทั้งพื้นที่ซักล้างนะคะ แล้วก็ไว้นั่งเล่นได้ด้วยค่ะ ตัวนี้ก่อนจะไปชมหลังบ้านนะคะ นุกจะพาดูประตูทางออกครัวกันเลยนะคะ ประตูตัวนี้ค่ะ เราก็ให้เป็นประตู WPVC นะคะ ก็คือกันน้ำกันแดดกันฝนนะคะ เป็นประตูที่ทนชื้นได้ด้วยค่ะ ตัวนี้พอมาด้านหลังบ้านนะคะ ขนาดที่ลูกค้าต่อเติมค่ะอยู่ที่3คูณ11 เมตรค่ะลูกค้า ความยาวเท่าตัวบ้านเลยนะคะ เราก็จะมีเป็นเสาเนี่ยค่ะ4ต้นนะคะ ลูกค้าแล้วก็เดินระบบไฟให้นะคะ เพิ่มแสงสว่างค่ะ แล้วก็จะมีการปูกระเบื้องให้นะคะ ตัวนี้ค่ะ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากก่อเคาน์เตอร์เพิ่มนะคะ หรือว่าก่อเป็นผนังใส่ประตูตรงนี้ก็สามารถบอกได้เลยนะคะ แล้วก็เรามีจุดปลั๊กไฟให้ด้วยนะคะ ด้านหลังบ้านค่ะ จะได้ใช้ไฟได้นะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะจะเป็นช่อง service นะคะ ลูกค้าเราก็จะมีให้ทุกหลังนะคะ ก็สามารถเปิดแล้วก็เป็นช่อง service ใต้พื้นได้ด้วยนะคะสำหรับบ้านทุกหลังนะคะ เราก็จะมีเป็นถังน้ำนะคะ ลูกค้าแล้วก็ปั๊มน้ำให้ด้วยนะคะ อันนี้เราก็จะเดินระบบน้ำประปาไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ก็คือน้ำไหลไฟสว่างค่ะ ลูกค้าสามารถเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นห้องนอนห้องที่2ของตัวบ้านนะคะ ห้องนอนห้องนี้ค่ะ ก็คืออย่างที่นุกแจ้งนะคะ ขนาดก็จะ4 คูณ 4 เมตรเท่ากันทุกห้องนะคะ ลูกค้าตัวห้องนอนค่ะ อันนี้ก็จะอยู่ในโซนของหน้าบ้านนะคะ ลูกค้าถ้าเรามองเข้ามานะคะ แล้วก็จะมีระเบียงด้านหน้าด้วยค่ะ ลูกค้า ระเบียงก็ขนาด1 คูณ 4 เมตรนะคะ ตัวระเบียงเราก็จะมีเป็นราวสแตนเลสให้ด้วยนะคะ มีประตูสามารถเปิดออกเปิดเข้าได้ค่ะ ต่อไปนุกจะพาชมบันไดขึ้นชั้น2กันเลยนะคะ บันไดตัวนี้ค่ะที่เราให้นะคะ ถ้าเป็นแบบของชั้นครึ่งนะคะ ตัวนี้เราก็จะให้เป็นบันไดราวสแตนเลสนะคะ ลูกค้าตัวนี้ลูกก็จะมีลายให้เลือกนะคะ แล้วก็จะเป็น top ไม้ค่ะ ลูกค้าเป็น top ราวบันไดนะคะ ส่วนตัวลูกนอนบันไดนะคะ เราก็ใช้เป็นบันได top ไม้เช่นกันค่ะ ลูกตั้งทาสีนะคะ แล้วก็เราจะมีบัวตกแต่งให้ด้วยค่ะ เพิ่มความสวยงามนะคะ เดี๋ยวนุกจะพาไปชมห้องชั้น2กันเลยนะคะ พอขึ้นมาชั้น2ค่ะ ชั้น2เราก็จะมี2ห้องนอน1ห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวนุกจะพาไปชมห้องนอนห้องที่1กันเลยนะคะ ห้องนอนห้องนี้ค่ะ ก็เป็นอยู่ในโซนของด้านหลังบ้านนะคะ ลูกค้า ห้องนอนทุกห้องอย่างที่นุกแจ้งก็คือขนาด4 คูณ 4เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ด้านบนค่ะ เราจะมีเป็นหน้าต่างบานเปิดด้านหลังนะคะ เปิดรับลมได้ค่ะ แล้วก็ส่วนตัวด้านข้างจะเป็นบานกระทุ้ง2บานค่ะ นั่นก็คือลูกค้าก็สามารถวางหัวเตียงไว้ตรงนี้ได้นะคะ เพราะว่าเราจะเดินจุดปลั๊กไฟไว้ให้แล้วค่ะ ส่วนจุดติดแอร์นะคะ เราก็มีให้ลูกค้าทุกห้องนะคะ ตัวนี้ค่ะ ไฟค่ะ เราเพิ่มแสงสว่างด้วยไฟดาวไลท์4จุดนะคะ กระเบื้องหรือว่าบัวตรงนี้ลูกค้าก็เลือกได้นะคะ เลือกแบบได้เลยค่ะ สำหรับแบบบ้านหลังนี้นะคะ ห้องโถงด้านหน้าห้องตรงนี้จะกว้างมากเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ห้องน้ำนะคะ ชั้น 2 ห้องนี้ค่ะ ก็มีขนาดอยู่ที่2เมตร50คูณเมตร80นะคะ ก็เป็นขนาดกำลังพอดีค่ะ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ แบบห้องน้ำตัวนี้ค่ะจะเป็นแบบมาตรฐานนะคะ ที่บริษัทให้เลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องเพิ่มงบเพิ่มส่วนต่างนะคะ ก็คือเราจะมีก่อเป็นบางอายให้นะคะ แล้วก็ตัวพื้นค่ะ เราจะแบ่งเป็นโซนเปียกโซนแห้งให้นะคะ พื้นถึงฝ้าเนี่ยเราจะปูอยู่ที่2เมตร60นะคะ ลูกค้าก็คือจะปูกระเบื้องจดถึงฝ้าเลยนะคะ รวมทั้งสุขภัณฑ์ในห้องน้ำทุกอย่างนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้ค่ะ อันนี้ก็คืออยู่ในงบที่บริษัทให้ทั้งหมดเลยนะคะ สำหรับห้องสุดท้ายของบ้านนะคะ อันนี้ก็เป็นห้องนอนค่ะ ห้องนอนที่อยู่ชั้น 2 ด้านบนของตัวบ้านนะคะ ที่ถ้าลูกค้ามองมาแล้วค่ะ ก็จะอยู่ด้านหน้านะคะ ลูกค้า ห้องนอนห้องนี้ค่ะ ก็มีขนาดอยู่ที่4คูณ4เมตร เช่นกันค่ะ ลูกค้าก็กว้างมากๆเลยนะคะ อันนี้ค่ะ ทุกอย่างที่ลูกค้าเห็นนะคะ ก็คือทางบริษัทมีให้ทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจุดปลั๊กไฟต่างๆนะคะ จุดติดแอร์นะคะ รวมทั้งไฟเพิ่มแสงสว่างนะคะแล้วก็ห้องนี้ค่ะ เราจะมีเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งนะคะ ออกแบบให้มีหน้าต่างบานกระทุ้ง2บานนะคะ แล้วก็ทางพี่สุนัดดาเจ้าของบ้านก็ได้เพิ่มติดมุ้งลวดนะคะ ไปด้วยค่ะ แล้วก็จุดเด่นของห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็คือจะมีระเบียงด้านหน้าบ้านนะคะ ลูกค้าก็จะมีประตูบานเลื่อนค่ะ เปิด1บานนะคะ เปิดไปด้านหน้าค่ะ ก็จะเป็นระเบียงนะคะ ขนาดอยู่ที่4คูณ1เมตรค่ะ แล้วก็จะมีราวสแตนเลสให้นะคะ รวมทั้งด้านข้างเราจะมีเป็นเสาโชว์ให้ค่ะ ลูกค้าติดเป็นไฟกิ่งค่ะ เปิดไฟยามเย็นเพิ่มความสวยงามสวยมากๆเลยทีเดียวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้าหลังจากที่นุกพาชมบ้านหลังนี้แล้วนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าแบบบ้านชั้นครึ่งหลังนี้นะคะ ก็เป็นแบบบ้านที่สวยลงตัวมากๆเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่อยากได้ห้องนอนใหญ่นะคะ ก็สามารถดูแบบบ้านหลังนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากจะสร้างบ้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านแบบไหนนะคะ ชั้นเดียว 2 ชั้น ชั้นครึ่งนะคะ อยากได้แบบไหนก็ทักเข้ามาคุยกับนุกได้เลยนะคะ ตามช่องทางที่ขึ้นให้ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆนะคะ ที่ติดตามผลงานของ Anavin ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ